การตีโปงลาง ลายโปงลาง ตามโน้ต มีซอนลาซอนลาลา เรโดลาซอนลาลา โดเรมีเรมี มี ลาซอนมีเรมี มี เดี๋ยวเรามาฝึกโปงลางลายนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ